จึงให้พระหาเป๋าด้วยเถ
วาสินา
น ก็ได้คือนั่ง
วาสนาเอ้ย
ทุจ้ากันจ้ากัน
นั่งจัน
ไปเด้อ
จ้ากันจ้ากัน
ท่าได้เฮ็ดต้นไป
จ้
เฮ้ย
หาแม่ช่วย
า สบายดีป้า
ขอให้ฮอได้ถึงเนื้อเชิญก็น้อยเจนั่งกองมัดมือเนาะได้เฮ็ดต้นหาแม่เฒ่า
ฮะ
สบายดีป้าลุง
นี่ ก็ขอให้ฮอได้ถึงด้วยเชิญอ้าว
มาฮอดบาท
มา
มัน
แล้ว
แก่มันรักสลังเงินเนาะต่อมากับผู้ขาเจนั่งยองอีกว่าสางพระบทกับเพื่อได้สั่งต้นกระเพชร
ตู้มาเอาลาน ได้มา
อาต้นที่หนึ่งหาแม่เฒ่าเอ็นต้นที่สอง หาแม่เฒ่าด
เฮ้ยี
ต้นที่สามหาพ่อเฒ่าพายต้นที่สี่นี่ค่ะอุทิศไปให้เฒ่าหันน้อยต้นที่ห้าอุทิศเป็นดวงวิญญาณพระเฒ่าพุ่ม
ไป ไป
ขอให้เราได้เถิง
ตายละ
จงให้พระหาเป๋าได้เถิง
เฮ้ย เพิ่นมาแล้วบ่เพิ่นคือ
คนมาแล้ว
เออเราฮอนแดดจำเนาะพู
อาจารย์มาเอกประชาตาครอบครัวของทานหมอสีนง โดยสวรรณเขตเนาะ แต่พระครอบครัวเป็นกระไรมาสร้างต้นกระเพชรบัวบานเฮาเนาะ
ฮอนแดดฮอนแดดโอ้
การเห็นต้นหนึ่งต้น
นี่กะ อ่า
ก็คือต้องดวงวิญญาณให้พ่อ
ยังไม่ได้ใส่อยู่เนาะ
จากคือพ่อจันคำเนาะ
ฮอนแดดจ้ำพี่น้องเลย อันนี้อันนี้อันนี้ยกที่สองแล้วนี่นะ
ผู้เป็นพ่อ เออผู้ที่ได้ร่วงรับไปแล้วนั้นก็ขอให้เราได้ถึงจงให้พระหาเจ้าได้ถึง
อืม ฮะ
และผู้ที่สองจากครอบครัวของ ผู้ขาเจ ครอบครัว จากลูกได้สร้างต้นที่ต้นต้นที่หนึ่งก็คือเป็นดวงวิญญาณพระเฒ่าตุอาภรตุจันทำต้นที่สอง
อืม
พระเฒ่าได้
โอ้
ต้นที่สองนี้
คนออกมาข้างนอกมาแดดได้เนาะ
เฮ็ดให้ป้าพัดขึ้นมา ต้นที่สามเฮ็ดให้ปูอุทา ต้นที่สี่
อ่า
เฮ็ดให้ยา
ให้
โอ้คนแน่คนแก่ใช่รถไถมาลง
แทน กาขอให้หอดให้ถึง
แก้ใช่ไทย
จงให้มาหับเอาด้วยเถิน
อ่า
ต่อมาเอกผู้ขาเทพาต้นที่หนึ่งอุทิศเป็นดวงวิญญาณให้พ่อตา
พอไปตู้แล้วก็นั่นแหละ แนวมึงคนหลายบ่เคยเห็นคนหลายอ่ะ
ต้นที่สอง อุทิศเป็นดวงวิญญาณให้ลุงพุทธาต้นที่สามอุทิศเป็นดวงวิญญาณให้พ่อเฒ่าสมกับแม่เฒ่ากองต้นที่สี่
จ้ะ จ้ะ
อุทิศพ่ออุทิศให้พ่อเฒ่า
เมื่อตู้บ่
ช่วย
ไอ้คำมาเอาไก่เอ้เมื่อกี้นี่
กับแม่เฒ่าทุก และต้นที่ห้า หากจะให้เจ้ากรรมและนายเวรแต่ก็ให้ผู้ขาผู้ขาถึงคนนี้
ไปเกลือไก่อีกแล้วนี่
หายพยาธิโรคข้าได้เถิน
หน้าบูดแท้ยิ้มแน่
ก็น้อยเจ เม พุ่มมาได้สร้างต้นสามต้นต้นที่หนึ่งเฮ็ดให้พอพุทธาต้นที่สอง
คนก็หลายหลาย
เฮ็ดให้เท้าสมผู้เป็นผัวต้นที่สามเฮ็ดให้แม่ ยาชีเมยาอาเมเฒ่าเด่น
สบายดีพอ
ให้มาหับเอาด้วยเถ
ฮ้อน
ฮ้อนดิ
ิน
ฮ้อน
ฮะยังเหลือหลาย
อาจารย์มาเอกผู้ขาผู้ขาพ้นใจพร้อมด้วยครอบพาพ้นใจ
เอาลงมาพอจนใส่เบิด ใส่แล้ว มันที่ใช่มา
และนางบุญตาพร้อมด้วยครอบครัวได้สร้างต้นกระเพชร
ไล่มา
หนึ่งต้นว่าเป็นอย่างเนาะไปได้อ่ะอ่ะเอาเบื้องต้นก่อนเออเนาะทำไปผ้าเข่าหนึ่งผ้าเนาะที่อ่านตามตามเพิ่นเขียนเนี่ยแต่ก็คือบ่แม่นดอกเนาะ
ได้กระดิ่งติ๊กต็อก
เอาผู้ชายที่ว่า
เดี๋ยว
คือเป็นนั่งเหวินบ่ว่าเราเป็นนั่งเหวหรือว่านั่งเหว
ใช่แล้ว อย่าอมเด้อลูกเด้อ
เอออาจจะเป็นว่านั่งเหวเป็นว่าเนาะ
ใช่เมื่อกี้นี่คือบลบบลบเลยเฮ้ยนะเฮิง
เออแต่คือเป็นนั่งเหวินบ่เป็นว่าเด้อ เราเป็นครอบครัวในการต้นกระพุ้สองต้น
บ่
ต้นที่หนึ่ง ถ้าสมดวงวิญญาณให้พ่อคาย เออต้นที่สองนี่ก็คือเป็นดวงวิญญาณ ให้นางเลี้ยงไส้ เอ่อพวกเป็นเอื้อยเนาะพวกที่เรารับไปแล้วแต่ขอให้เราได้เป็นด้วยเถิน และอุทิศเป็นดวงวิญญาณให้ผู้เป็นแม่ คือแม่แทนกับพ่ออุทา
สิให้วะ
และพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าก้อน
ให้เพิ่นได้แล้ว
และพ่อเฒ่าทิศแทน ความเลือดเจ้าขำและนายเวรเนาะแต่ขอให้เราได้เป็นด้วยเถิด
ปันลูกปันนะแม่
ต่อมาเอกผู้ชากระเช
ชูนะแม่ชูแม่
แม่เฒ่าตา
เออได้เอาให้อยู่
และพ่อเฒ่า ท่าน ได้เฮ็ดต้นกระเพชรที่ต้นต้นที่หนึ่ง
พอได้ ให้เลยเอาในสาวกุ้มเอ้ย
อุทิศเป็นดวงวิญญาณ
ลานเอาให้นะ
ให้พ่อทิศเถิน ต้นที่สองอุทิศเป็นดวงวิญญาณแม่เฒ่าย่อมต้นที่สามอุทิศเป็นดวงวิญญาณพ่อเฒ่า จันดา ต้นที่สี่อุทิศเป็นดวงวิญญาณแม่เฒ่าบัวลาขอให้หอดได้เถินจงให้มหาบาด้วยเถินขน่อยเชพ่อเฒ่าผิว ได้สร้างต้นกระเพกหาต้นต้นที่หนึ่งอุทิศเป็นดวงวิญญาณ
ไปพอไปยืนนะไปไปเดี๋ยวเขาก็ได้ใส่
ให้พ่อทิศเถินต้นที่สองให้แม่
พี่น้องเลย เอาก็ได้เอาแล้ว สร้างเตี้ยโดย <laughs> ยังบ่แล้วว่าไอ้นี่นี่
อาจารย์อ่านเม็ดในต้นกะเอามาเป็นเม็ดเด้อ
ป้าเตอ
เอาเป็นพระเจ้าทางให้พระดาที่ได้คือต้นเนาะ
อ๋อเพิ่นย้อนมาอย่างนี้เนาะวันนี้เนาะ
ผู้ใดบริสุทธิ์โต เออมาจะล่องเลยป้าเยี่ยมเด้ออะไรเด้อ
เพิ่นใกล้เด้เพิ่นใกล้เพิ่นใส่น้ำดังก็ได้
ถ้าเขาเจ้าดูให้เขา
<laughs>
เออนั่ง นั่งเป็นจังหวะลูกทีแล้วไม่ได้ชกอยู่เนาะ ก็เป็นใจเด้อป้าเยี่ยมในวันนะไม่ใช่ป้าเขาเด้อ ถ้าเขาเป็นเจ้าเลยให้ใช้ เออเออ นั่งหมอนเนาะ เออนั่งหมอนเป็นบุตรฮะ โอ้เออเออเอาเอาได้ละ
ป้า
เอาต่อมาอีกประกาศที่นั่งหมอน เออได้จากภาคเขาผิดเป็นท่า
สบายดีบ่าวจีด
โอ้ยต้องให้เจ้ากรรมแม่นายเวทก็ให้ประกาศคือ
แล้ว แล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วจะหึงเนี่ย
เออนั่งหมอน
จะไปถ่ายดู
เอาประหยัดตัวค่าด้วยเถิ
ไปไปไป
ด อาสาธุ อ่าเพื่อจะได้ยินเด้อทุกผู้ทุกคนนะเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าผู้ใด บ่ได้ยินเจอ
เอ้ยลูกด้วย ถ่ายแล้วสาวเจ้ากันเด้อ
เกิด ผ่านมานี้ไปจากเขามาออกมาว่าเนาะบางทีอากาศ
พี่น้องเนาะใกล้สิแล้วแล้วผู้เปิดใจ
เอ่อขาดตกบกพร่องป่าบ่งว่ากันได้พี่น้องเด้อก็ไหนว่าเห็นได้
ห้องนะไป
ยืนถ่ายแล้วทำไมรถจักรนี่ก่อนยินฮอดเฮือนเถิงเนี่ย
ไม่ได้อยากถ่ายรูปพอดีบ่มัน
ฮ้อนเพิ่นวะ
อ้าฮอน
เกี่ยวอีชักกับฮ้อนค่ะวะ
มึงแน่พูนะ
เออเอาแล้ว
สองคนนั่นพูนะ
นับห้าหกไทยเอาเพื่อนเจ๊
ถ่ายกูแน่กูแน่ก็บ่ถ่าย
ไปเลย
ไอ้
สี่หาเดียวยังก่อนก็บ่เห็นบ่
เออ
เอ้ย อ๋อตัวผู้ตีนยัดปากแม่นี่
ห่อนแล้วบ่ไหวนะ เอามีอารมณ์ถ่าย
อ้าช่างอาช่องช่างบ่อยากถ่ายรูปแท้มานี่วะ ถ่ายลูกเอ้ยเต้นเต้นเต้นแค่อาทิตย์อาทิตย์เมื่อจักดูว่าอาทิตย์บ่ทันละหนึ่งบ่ลูกบ่
ไอทิดไปแล้วไอทิดไปแล้ว
เอาเดี๋ยวตาคู่สุด
โอ้มา
หมา
เนาะแต่การสู้ผู้ใดเงินตัวสู่ตัวคนละลาพี่น้องให้เนาะ
มาบ่ลูก
เออเพิ่นเอาไปแล้วคือบริยินเจแต่ว่าเออตาน้องเป็นว่าเอาอาจารย์ทานพวกข้าจะไปบังคับมกกันใจ
ยิ้มแฮะ พี่เจ้าต้องมาถ่ายทั้งพี่เพื่อเห็นมาเพื่อสีเยยดินน้ำพี่ ไปไปเลย
อ่าพวกที่ต้น
ก็งามนะ
กาบ่อยากให้มุดใจในต้นเนาะเออทั้งว่าดูอนุกรรมการถ้าบ่มีอนุกรรมการจุดให้ทั้งทั่วกา เอ่อยัง
ว่าว่าแล้ว
เอ่อพูดมาบ่เบิดเอ่อฝรั่งอ่าน
มาลองกล้อง
ไล่สื่อไล่เสียงเรียงน้ำเพิ่นให้ผู้นั้นผู้นี้เรียกมาบ่เบิด
เอาสิเมื่อแล้ว
คุณอะไอโฟนเขาคุณอะ
ผู้ใดผู้หนึ่งผู้ผู้อ่านแต่ว่าใช้ เงินไทยบ้านน้อยก็ก็บ่อยากให้ว่ากันเนาะแต่มีเงินบ่มีเงินก็ขอให้ตกกับมือผู้ขาแล้วผู้ขาก็สิได้ทานให้เด้อเด้อผู้ขาเด้อเอออันนี้ก็บ่แม่นว่าจะเรื่องเงินเรื่องคำเนาะเนาะเรื่องทำจิตจิตใจก็ได้เหมาะสมกันเว้ากันอย่าง
อยากสิเมื่อแล้วว่าเราจัง เดี๋ยวคักเดียวแน่เนาะลูก
มันบ่เห็นมองอยู่คนนั้น
ถูกต้อง ก็เพราะว่าเออ
นั่นเห็นของอาไม่ได้บ่
เอาเงินใส่บ้านมันมันน้อยคนป่าบ่อยาก
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
อ่านให้
โทรศัพท์จัน
อดีตก็ ได้ยินอยู่แล้วที่บอกให้เนาะก็บ่อยากให้ว่าว่าเออสลากตั้งขันตั้งค่าบ่ได้ต้น
จับจันเนี่ย อ้าฮอนดีดีรอเนาะ
เอาบางครั้งมาประกาศจึงได้ทาน
ฮอนพับพับ
เอาว่าพระองค์ต้นนี้ การให้ถือในกำมือของตัวเองคนมาแล้วก็จังให้คน
มามามาหาน้องมา
เอ่อเอาให้เพิ่นถ้าว่าบ่ได้มาแบบนี้ยื่นมาตั้งแต่กระไรเนาะ
น้องวัฒนาเอ๋น้องวัฒนา
นะเอ้ยบิวมาหาเลย
อ่าผู้ใดมาในเจ้าถ่าเนาะ
มามานี่ เห็นมาเลยจังปากอันนี้ก็ไร
เอ้ยบิวมานอนเทือนในบ่
เอื้อยเอื้อยเอื้อยมา บ่ได้นอนเฮือนไหน อ๋อร้านก็ฮบแน่
มากับไผลูก แม่ใบบ่ได้มาบ่
อุ้ย อุ้ย
ใจแล้วล่ะ
แม่ใบก็มาด้วยเหรอ
เอ้าบุกแน่ลงมาขี้ตมเต็ม
เป็นยังเดาเฮ้ย มาตรฐานเฮ้ย
เกือบแต่งเลย
เกือบแย่งอยู่ จนมาชูนึงละ
สุจ้าเอ้ยบิว
ใช่แม่ใบพี่แม่ใบ
อืมมันคือจิบชูดอกเบิ่งเนี่ย
เอา มานะ ไปเลย
ไม่ตู้ไม่ตู้ไปวัดไม่ตู้ไปวัดบ่
ไปเลย
ไปวัดบ่
ตบลุมๆแน่นี่เฮ้ย
ไปบ่ห้านนะดิ
ตบลุมๆแน่นี่
ไปห้านไหม ไปบ่
<laughs> ไป
ไปมานะไป
ใช่
พูดอ่ะเอ้ยโอ้
โอมาเลย
ใช่
เอ้ยโอ้เอ้ยโอ้นะ
ไปแค่วัดแม่เพื่อน
โอ้ ยมานี่กันนะเนาะ
ไปก็ได้
<laughs>
แม่เพื่อน
เฮ้อ
มีตู้ขึ้นเลยเด้
อู้งามเลยนะ
มีตู้ขึ้นแล้ว
อ๋อสิงดตีเอื้อยว่าซ่า
คุณนี่ลงมาพุ่นล่ะ
ไปไปเมื่อไป เมื่อไป
<laughs>
ถึงเพื่อนพุ่นแล้ว
โหโหเพื่อนโห
เพื่อนยืนขึ้นแล้ว
เพื่อนกำลังสิมาโหโห
ไปห้านแล้ว
ใช้เอื้อยเอื้อยพระเอื้อยมาเลย
เออ อะไรต่อ
พูดน่ะเอื้อยอยู่ดิพูดน่ะ
เออพญานาค เออความเป็นผมก็แสดงเขา ดันมากก็แล้วอะไรนะว่าเนาะเออไม่ได้ตั้งหน้าที่ตั้งบุญเนาะ
อยู่ดิ อยู่ดิ <laughs>
เออตั้งหน้าที่ตั้งบุญตาคอย
ย่างนะเจ้าเด้อ
เออเป็นข้าวในรูปเนาะ
ยังกำลังตั้งไข่
เออ
ตั้งใครกันดิ
อะไรต่อเอาความเป็นการที่ได้
ตั้งตั้งไข่
เออถวายต้นต้นเรื่องข้าวเขาแล้วก็จะได้ถวายเขาประดับดิน
เอ๊ะมาชนายังบ่ย่างอยู่โดย เฮ้
ตั้งไข่
ย
เออ
อยู่
ตุ๊กตาแท้นี่
เนี่ยมันเลย
ที่ไหนนี่
ฮอด
<laughs> เฮ้ นี่ว่ามึงเพื่อนนี่เพื่อนนี่นี่เพื่อนนี่
ไปสิเยี่ยมก่อน
มาตีกันเอามาตีกันไหม
เอ๊บไปเอ้า
ยุ่มเลย เอามาตีกันไหม
เอาดุมเลยเฮ้ย
เอาเฮียกันเฮียกันเออ
แก้วหอมแก้มกันหอมกันหอมหอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้
กันละกัน
ก็จะบังก็ให้กล้องเนี่ย
ยเอาหุยอยู่นะ
เอาละกันละกันละกัน
ดีเอ้ย
เอาเอา
ยุ่มยุ่ม
ว้ายแต่ละคนญาติหมอนี่เอา
โอ้
ย่านกัน
หัวชนเลยหมอนี่
ย่านกัน
เอาละกันละกันละกันแทงกันแทงกันแทงกัน
ย่านกันแหละ
ตั้งไข่คือกันว่ะยังบ่ย่างคือกัน
ละกัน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 
เพื่อนกันได้นี่ฮะ
อ่ะหอมหอมหอม
รักกันดีกว่า
ใหญ่กว่าเลยเนาะ
จับมือจับมือจับมือ
จับมือกันลูกจับมือกัน
พอเกิดน้ำลังก็คือใหญ่กว่าเฮ้ย
จับมือกันจับมือกัน
พระอุ้มมึงเนี่ยพระอุ้มอยู่ดิมึงเนี่ยสิสิ
ว่า
ยุ่มเก่งกว่า
ห่วงวะ อุ้มอุ้มอยู่ดิมึงด้วยค่ะเพิ่นสิห่วงอยู่บ่
ไปอยู่บุ
นะ
เอ้
มาป่ะ
ขี่รถไปดูขี่รถเพิ่นเด้อ
ขี่รถไปขี่รถไป
ยเอ้ยบ่อยอุ้มซ้ำ
มา
บ่อยากไปไหนเรากันเลยอยากจองใช่ไหมไม่ได้
ใช่เป็นไงพอ
ใช่ รักกันดู
น้ำหนักขึ้น
ก็
เฮ้ยคนเดียวมึงเฮ้ย
ใครกูตะกี้เนาะ
ใครก็แล้วมึงมึงแข่งมึงแน่มึงแข่งแล้วแน่เนี่ย
โอ้ชอบเลยเรากัน เนาะ
อ่ะจับมือกันจับมือกัน
ก็เริ่มตะกี้แล้ว
จับมือกันนี่ลูก
เอาลูกเนาะ
ให้กดกี้มาติ
เออเอาตะกี้
กี่ยังไม่ได้เปลี่ยนนุ่มอ่ะ
บ่ได้ เออบ่ได้เป็นปีสองปีมัน
เปลี่ยนมาเปลี่ยนได้คิวกันเด้
เปลี่ยนคิวเลย
กลัวแล้วเลยว่า
จับมือกันจับมือกัน
ตะกี้บ่ได้จมนี่นี่ไหน
ดีเอ้ย
จับมือกัน
เอ๊
อ่ะจกตา
เอ๊ะ
ให้ให้ยิ้มก่อนให้ยิ้มก่อนหนึ่ง
เพื่อนนะลูก สอบจกวายหน้าวายตาได้เพื่อนนะ
เอ๊ะ ไผ่น้อย
เน่นป้าปาอุ้มเดี๋ยวบัดดิไปเพิ่
เด้อ
ยังถูก
นงอกกับโอ้ยบ่ได้เอาไปได้ชำงอกนะ เมื่อวานนี่ก็จะไปฮอดตลาดยังงอกพ่อกับแม่อยู่
อยู่ไกลกันลานจนใหญ่มันกว่า
อ่า
ว่าอยู่ตลอดคือโคนะฮะนั่งเลย
มาแน่กันลงเบิ่ง
นี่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 
สนใจแต่น้ำหมาได้
ใช่ได้นี่ใช่ก็ได้ได้นี่
สนใจมาพี่ได้
อันยาอู้เถาแท้
อืม
อะไรแบบนี้
ถ้าเพิ่นเห็นมาแล้วพื้นแล้วคุณน่ะ
นะโมตัสสะ
ไปขึ้นแล้วปะ
เจ้าก็งาม
ป้าป้าป้าขึ้นป้าฮะป้า
ภะคะวะโต
ได้บ่
อะระหะโ
มา
ไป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 เลยป่ะ
ต
ฮะ
สัม มา
บ๊ายบาย
สัมพุทธัสสะ
สบายดีเด้อ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
โอ้ย
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นี่ก็สิลงได้จับมาทางนี้
โพธินัง
ป้าป้าป้า
ไปไปไป
วัต เมธานัง
ไป
อาสวะกยาวาหัง
ได้ห่อนไปแล
โห้
ว
ตุ
ห้องก็กลัวก็มาหน่อยเอ้ยสบายดีเด้อสงเงิน
เฮาได้ยินดีถวายทาน ทานที่ถวาย
ขึ้นเลยแล้วไป
ขอจงให้สมเด็จ
เลย เตอะเดินเดินเตอะเอ้ยคือ
จึงตึง
คือไปน้ำอานี่ชุดคือกันเชื่อมนี่นะ
ว้ายแพ็กเด้
น้ำกะโลรถน่ะ
เอาด้วยคุ้มถ้าตัวอย่าง
สมพัก
มันรู้สึกว่ามันมันหอมเลยได้เจ้า
โอ้ยสมพักเขาเดียวมันก็เป็นนะ
เออผักกะหล่ำเด้ผักบัวข้างใส่ผสมคือมันมันเป็นไว้ได้
อ่ะ
หนาเป็นลูกไข่เลยเนาะ
จังเลย อืม
ไข่ไข่นะได้ไข่ดำเลย แพ็กได้หลานนี่ เสียไว้มองใดอ่ะอ่ะคุ้มมา กูจังนั้นกูดมมันแป้งกูสิบด
หน่อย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 ตาจริงจริงตาจริงจริงตาจริงจริง
ตึ๊ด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 
ห่อเทือนแล้วปลาลุงเลยถ่ายไปข้างบางตอน วาสนากา ถ่ายไม่ตู้เอาให้ตอนใส่บาตรพี่น้องกันเนาะ มีไผก็อยากลงไผก็อยากลง เออป้าป้าปิดแล้วลูกป้าโดยโดย นี่ป้าป้าลงมาแล้ว ป้าป้าลงมาแล้ว
ป้าป้า
เนี่ย
ขึ้นทันหรือเปล่า
เออ คืนเอาไปแพ้แล้วนะ
แค่
พ่อเอ้ย
แล้วเอาไว้ก่อนว่าสิไปวัดบ่เอาไว้แล้วมันจะ
ป้าป้า
เอาไปใช้ใช้มันชื่อใช้
เอ้าเมื่อคืนนี่ญาติกันคนนั่งของกันเด้อไปไปไปยืมยายอ้วนไปว่ะเฮือนยายอ้วนลายพื้นอยู่ไปตะกี้กูก็ใส่น้ำเหล้าเนี่ยว่ะ
สีแดงก็มี
อืม ถึงใจกันพูดว่าเอาวะ
ก็ก็ก็แต่ใส่อันนี้ ก็แต่ใส่อันตัวนี้บ่ได้ใส่ตัวอื่นเลย
ตัวนี้งามเลย การมันมีพื้นนี่นะพื้นเดียวนี่ ป้าป้าขืนเพื่อนปะลูกไป
แค่กระดมเสือให้กันนี่ก็
เออเออ
สิเมื่อเปลี่ยน
เอานมไหมลูกกินนะเฮ้ยในกระเป๋านะเฮ้ย
นมไหมนมไหม
ในกระเป๋าเฮ้ย เฮ้ยเจ้าเคยสลบว่ะนี่ เมื่อยปะลูกอ่ะ เอาหมอนลงแน่พอหมอนจูงก่อน
มึงมึง
เฮ้ยอ่ะ
อืม
เมื่อยหน่อยมาใส่ให้ลูกแน่นะนะ
มึงจับ
เมื่อยแห้งมาลูกบ่
จับมึงมึง อึบ
ว้าย
อืม อืม มาหน่อย มาหน่อยนี่นะ
พี่ตู้เอาไปน้ำตู้วะลูก พี่ตู้ย่างมาเลยลูกเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อน้ำได้เพื่อนกัน
เงยบ่ เงยตู้บ่ อื
อื
ม
มชื่นใจเด้
มันขาวน้อยอ่ะ ขาวน้อย ขาวน้อย ขาวน้อยนะหืมหืม นอนนะ นอนนะ
เป็นไงพอมีแห้งมาแล้วบ่
ยังอยากนอน
พอบุญมาเมื่อยว่ะ
นอน
ตั้งแต่ลงมาแต่ลาวใต้ โดย ฮะ หยาดแล้วก็หยาดแต่อยู่บัดผู้ เมื่อยแล้วขับรถหลาย นอนบ่ค่อยเต็มอิ่มเพิ่นว่าเพิ่นมาเฮือนโดดเก็บกดมาทางกันโกนใช่ไหมจ้อยกูกึกนี่ก็กูกึกกึกกึกอันนี้ก็ได้
หากนอนเตรียมสองคืนนี่แหละคืนที่นี่ได้อยู่
เป็นไง กี่ฮอดลูกกี่ฮอดเมียว่ายังนอนมาแล้ว
กินนอนเออเฮ้ยกินนอนแล้วอะ
บ่แม่นพี่น้องเพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อยหลายแล้วมันจะมันเป็นยังไงนะมันสิเป็นแบบ นอนกับนอนนอนของเช้าแล้วมันระแวงเนาะ ว่าฮะสิฮอดเวลาเฮาออกแล้วบ่สินะสิดับยาวกะ อย่าเฮ็ดพอได้ลูก พูด พูด
ทำไง ทำเลย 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 ทำเลย
หืม หืม
อืม
ชื่นใจ
อ่า
ถ่ายกินข้าวก่อนเดี๋ยวสาวเฮ็ดกับข้าว
นอนก่อนอยากนอนนะ
นอนรถผู้ลูกสาวดูกับสินอนเลย เบิ่งแม่ห้องอันให้ลูกมา อ้ายลูกสาวหล่าแม่ไหนอันนี้ไหน ไผก็สิลงไผก็ลงบ่มีผู้เอาเพิ่นโดนเอาลงนำพี่น้องเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะป้าจอยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวให้วาสนานอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยเข้ามารับชมเนาะถ่ายเป็นบางครั้งบางตอนพี่น้องเอ้ยเนาะมันแบบยากลูกแน่ยัง จะมาปี้จะมาปุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี